จ้าพวกแบบเขาไงที่ว่าอะไรล่ะ เดี๋ยวนี้เราใจเย็นๆ ช่วงราคา พูดอะช่วยน้ำ ไอ้เราพ่อให้ปวดไปนะ
Silent scan.
Now in the Woodstock, company number five, Second District. Request respond evaluated subject.
ครับช่วงนี้ได้รับแจ้งมีผู้สูญหายใต้น้ำเขตตำบลสีสุกอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมานะครับช่วงนี้ทีมฮุกสามหนึ่งจุดแก้งสนามนางจุดบัวใหญ่จุดบำเหน็จณรงค์จุดบ้านเหลื่อมจุดโนนแดงวอซีในที่เกิดเหตุนะครับช่วงนี้ยังไม่สามารถค้นหาผู้สูญหายภายในน้ำได้เลยขอกำลังทีมเฉพาะกิจส่วนกลางในเมืองนะครับพร้อมอุปกรณ์ยี่สิบห้าสนับสนุนที่เกิดเหตุครับผม
อะไร
พ่อ
เออร้อยข้อด้วย
นี่กำลังไปจุดที่จมอยู่ ลุงบอกทางก็ได้ลุง ลุงดึงลุง นู่นบ่อนจม น้ำแรงนี่ครับสารพบ สวัสดีครับผม ไหนยังไง
เดี๋ยวไม่ไม่เอาทีเดียวพี่ จะไปทีละสามเดี๋ยวผมตามไปอีก
ฝั่งละสาม
ไม่ไม่ไปเลยสามคนก่อนเดี๋ยวผมตามไปอีกรอบนึง
ฝั่งไหน
ผมเอาเนี่ยก่อนชุดเนี้ยเราควานตรงนี้ไม่ให้เอียนก่อนนี้แล้วผู้กอง
ผมลงไปแล้วสามไลท์ ว่า ผมได้ครับผมเก็บจากต้นมะขาม ไปหาต้นไม้ที่มันมีถุงพลาสติก
ใช่อยากหาฝั่งนู้น
อยู่ฝูงเนี่ยเดินข้ามเลยเปล่า อยู่ฝั่งนู้นแล้วเดินหน้ากระดาน
หน้ากระดาน
ใช่
ว่าว่าเก็บดีกว่า
เอาไงเขาข้ามมาได้
เราลงทางนู้นอ่ะ ขยับไปแบบนี้
ไปได้แบบนั้น เอาลมออกเลยไหม เชือก เราเอาไหนล่ะคนช่วยอีก รับหน่อยครับ
โอ้ยัง
ครบไหมครบไหม เอา
มีมีเชือก safety ข้างหลังมีเชือก safety มี ว่ามา
เชือกเชือกเนี่ยเชือกนะข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังก็มี
เคลียร์ตรงนี้ก่อน ใส่ก่อน
น้อยน้อยน้อย
โอเคของไม่อยู่
ขอไม่มี
ของไม่อยู่แล้ว
มีแต่ตอไม้
ทีนี้ ข้างล่างน้ำนี่เลย ข้ามเลย
ข้ามกลาง
ของไม่อยู่แล้ว
อืมข้ามกลางเอา
ก็ยังไม่เจอนะครับ
อืม เดี๋ยวขอเอาเชือกสั้นเด้อลงนี้ก่อน แต่ควานหาตรงนี้ก่อน
เห็นเชือกไหม
เดี๋ยวขอสูลง นี่ไงเดี๋ยวเชือกสั้นลง
ไหลไหล
เอาดิเอาดิ
อยู่ขวาอยู่ขวา
ไอ้คนกี่คน จักเลยนะ
แจ็คอยู่นี่แจ็คอยู่นี่
อะไร จักไม่ไปใช่ไหม
พี่ตู่เอาตรงไหนตรงนี้ไหม
เดี๋ยวผมก็เนี่ยแหละเดี๋ยวพอนั้นมาจะซ้ำเดี๋ยวให้หลุยเข้าไปก่อน
ไปทางไหนนี่ผม ปล่อยลมหมดแล้วพี่พี่หลุยเข้าไปเข้าไปตรงนู้นใช่ไหม
เดี๋ยวเข้าเข้าที่แรกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
อืมเพราะที่ผมเข้าไปนู่นแล้ว
ไปแล้วเด้อ
ไป
เฮีย เฮีย
เข้าไปชน
กวาดแล้ว
กวาดชนแล้ว
ตรงนี้ไม่มีอ่ะ อ๋อ
อืม
ได้ตามขึ้นนะแต่ขอบได้ ขอบได้ไม่พลาดหรอก แต่มันจะขอบน้ำแล้วแต่น้ำไม่อยู่หรอก แต่ขอบได้ ขยับต่อ
ตอนนี้ก็ สิบเก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที จะพักก่อนแล้วก็จะดำเนินการหาต่อ โอ้โอ้
อันนี้มันป่าไม่ใช่นี้ ไอ้ป่าลอยน้ำที่มันเป็นพุ่มอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยเนี่ยพี่ตูเนี่ย ไหนเนี่ย
อีกนะ
เอ็นออกไปนี่ เดี๋ยวจะดันออก
ยังไงยังไงเดี๋ยวยังไงคือคือทางนี้เลย
นี่ออกไปนี่เดี๋ยวจะดันเดี๋ยวตัวจะดันออกไปนู่น แล้วก็เดินเดินอ้อมมานี่
โอเค ไปถอยไปถอยไป
ไป
safety ดูเด้อ safety ดูเด้อ ไปสองตามเด้อ ไปแล้วนี่ไปแล้วนี่กลับไป เออเอาเลยทีเนี้ยเกาะ ได้กระดาน ได้ เอาเดิมมาสู่แต่ว่าไปไปไกลกว่าเดิมหน่อย ไปแค่ครึ่งเดียวมาจากนี่มา
มันวนชนมันวน
ไม่ไม่มันล่องเดิมเลย
คือน้ำอ่ะมันลงไปอย่างนี้แต่ข้างล่างอ่ะมันจะพัดวนดึงขึ้นดึง
ดึงขึ้นก่อน
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
ขึ้นครบยังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ตัดไป เอ็น
ไอตัวไทยเป็นไง
เอ็นมาแล้วโอเค
ก็
วิน มีตู่ห้ามีตู่ห้าสิบกับป้อเจ็ดสิบ ตู่ได้ได้ได้อยู่
สี่สิบครึ่งเว้ย
ไม่เป็นไรตู่มันจำหน่ายได้ไป ป้อได้หลายรอบอยู่
นานแล้วพี่
ใช้แรงเยอะ
ติดแล้วเมื่อกี้
นี่นี่ นี่อ่ะ
เนี่ยพากันไปอยู่ท้ายเรือตรงเนี้ย
ลงหน้ากระดาน แล้วเดินเก็บขอบ
ไม่พี่ผิวน้ำอ่ะคือข้างบนไงพอน้ำมันไปติดกอมันก็เลยวนกลับข้างบนอ่ะแต่ข้างล่างมันนิ่ง
ไม่มันไหลไปเรื่อย
มันเป็นคลองยาว
ครับตอนนี้ก็ค้นหาจนถึงสองทุ่มห้าสิบ แต่ยังไม่เจอ เราจะไป เอาหนาไฟใช่ไหม
ใช่ใช่
ไปลง
วนหลายรอบแล้ว
จะไปลงหนาไฟจักรอบ
มีอุปสรรคมากมาย
ว่าอากาศก็จะหมดอุปทรรคมากมาย
จอกแหน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะดำเนินการต่อเนื่อง
ต้องค้นหาอีกสักหนึ่งรอบ เพื่อกำจัดข้อสงสัยคืนนี้ไปก่อน
โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไม่เจอพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ นะ
ไกลไปไกลเรือถอยไปไกลเรือถอยไปไกลเรือเรือเรือออกไปอีกออกไปอีก ถอยออกไปอีกเรือไปอยู่แถวชูชีพอ่ะอยู่แถวชูชีพ พอเดี๋ยวจะไปจุดนั่น เนี่ย
อันนี้ดึงไปเลยเด้อ
มันปล่อยชูชีพออกมาไปแล้วไม่เป็นไรหรอก
ว่าไปโว้ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยเรือไปก่อน
ได้ไม่ได้ ไปว่าจะปล่อยไป
เด็ดออกไปอีก
ปล่อยลมก่อนปล่อยลมก่อนคุณตูอย่าเพิ่งปล่อยลมเลย
ลุย อย่าเพิ่งดึงตรงนี้น้ำนิ่งกำลังควานหาอยู่ เดี๋ยวจะขึ้นไปหน่อยนึงก่อนไม่ต้องไม่ต้องดึง ตรงนี้ลงสามสี่ตัวลงน้ำนิ่งได้เลย แต่เหลือเท่าไหร่เทน
เดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่เห็นอยู่
ออกเรือออกเอาตะกั่วขึ้นก่อนเด้อเมน
เอาตะกั่วก่อน
ไปก่อน เมนขึ้นไปก่อนเรือ มือจับเรือ
ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น ครับตอนนี้ก็
ฟังไหนวะเนี่ย
ค้นหายังไม่วัดสิบห้านะครับตอนนี้ก็สามทุ่มครึ่งแล้วเดี๋ยวยกเลิกการค้นหา วันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำการค้นหา ใหม่ในตอนเช้า